สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาพบกับนะครับ DC35 นะครับ รุ่นใหม่นะครับ คันนี้นะครับขึ้นรถรอเตรียมส่งมอบที่จังหวัดชัยภูมินะครับ พรุ่งนี้นะครับ ลูกค้าเตรียมรับรถได้เลยนะครับ คันนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะครับ ใช้เงินดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าเกรด A นะครับ สามารถดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทได้นะครับ นะครับ รถสวยนะครับ ใช้งานก็จะเป็นนะครับ งานที่นาไม่ใหญ่มาก ไม่เยอะมากนะครับ อันนี้นะครับ ลูกค้านำไปใช้ส่วนตัวนะครับ ลูกค้านำไปใช้ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เกี่ยวให้ญาติพี่น้องบ้างนะครับ รับจ้างได้เหมือนกันนะครับ แต่จะไม่ได้เยอะเท่ารุ่นใหญ่นะครับ นะครับ ใช้เงินดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าที่ชัยภูมิ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ